สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวการ ย่างกุ้งนะคะ โดยใช้ถ่านอัดแท่ง แบบนี้นะคะ เป็นถ่านอัดแท่งไร้ควันค่ะ แล้วก็ใช้ เศษไม้สักนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เชื้อไฟค่ะ นี่ค่ะ ใช้งานดีมากเลยนะคะ แต่ควันที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นควันจากอันนี้นะ เป็นควันจากเศษไม้สักที่เราใส่ลงไปนะคะ ใช้งานดีมากเลยค่ะ ร้อนเร็วนะคะ แล้วก็ติดไฟง่ายนะคะ ติดไฟนานค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ โทรได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0989246453 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ค่ะ aomaomachara ค่ะ เราบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจโทรมาสั่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ หน้าตาน้องค่ะ วันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย